เราต้อง ปิด ด้านนี้นะครับก็คือดันลิ้น จัดตำแหน่งลิ้นให้มาอยู่ทางด้านนี้นะครับ ปิดช่องทางรับอากาศด้านบนนะครับเพื่อที่จะมารับอากาศด้านล่างอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ ครับนี่ก็คือเสียงของเครื่องยนต์ หลังจากที่ ได้ทำการอุด ปิดท่อที่กรองอากาศแล้วก็ ปิดท่อรับอากาศด้านบนนะครับที่ ลิ้นค้างอยู่นะครับ ผลปรากฏว่าเสียงเครื่องเบาลง เงียบลงนะครับนิ่มขึ้นเสียงนิ่มมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง เครื่อง ก่อนที่ผมจะอุดนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ไปฟังกันเลยครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นว่า เสียงเครื่องเบาลงนุ่มหูขึ้น มากกว่าตอนแรกๆนะครับตอนแรกที่เรายังไม่อุด ตอนที่เรายังไม่อุด ที่ฝาปิดของ กรองอากาศนะครับกับ ท่อ รับอากาศด้านบนนะครับ ซึ่งตอนแรกเรายังไม่ปิดเนี่ยเสียงจะดังมากเลย ก็หลังจากที่เราปิดแล้วอุดแล้วก็เสียงเบาลงเห็นชัดเจนเลยนะครับ ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับ สำหรับรถท่านใดนะครับที่ มีการอุด ปิดรู แล้วเครื่องไม่มีแรงนะครับ ให้ตรวจเช็คกรองอากาศนะครับ ตรวจเช็คกรองอากาศ ตรวจเช็คแล้วก็ปรับแต่งสกรูปรับปั๊มใหม่นะครับเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกหน่อยนะครับตรวจเช็คควันเช็คอะไร อันดับแรกก็ให้เช็คกรองอากาศก่อนนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป่าหรือเปลี่ยนนะครับแล้วค่อยมาปรับเซตสกรูน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่า เปลี่ยนกรองหรือเป่ากรองแล้วไม่ดีขึ้นนะครับก็ต้องมาปรับที่สกรูปรับน้ำมัน ซึ่งก็อาจจะเกิดจาก การ ดูดอากาศเนี่ยไม่ดีนะครับเนื่องจาก หนึ่งหลักก็คือกรองตันหรือกรองหมดสภาพนะครับ ทำให้ปริมาณอากาศที่ผ่านเข้าไปในหม้อกรองอากาศเนี่ย ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่า โตโยต้าเนี่ยจะมีท่อดูดอากาศที่ยาวเลยยาวเฟื้อยเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นตัว ทำให้ลดปริมาณอากาศที่เข้าสู่กรองอากาศได้นะครับเนื่องจาก มีค่าความต้านทานเยอะเนื่องจากท่อยาวขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะครับสวัสดีครับ